สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเดี๋ยวเบสจะมารีวิวตัวนี้กัน เป็นเซ็ตสมุดสามชิ้นลาย Kuromi นะคะ คือที่ช็อปซาริโอที่เบสไปดูในวันนี้เนี่ยมันมีหลายลายมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Hello Kitty ก็มีค่ะ My Melody ก็มีนะ หรือว่าเป็นตัวที่เบสไม่ชอบอย่างฮังเกรอนก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเบสก็แอบเห็นเหมือนกับตัวข้างหลังเนี่ยเขาจะมีความเป็นสีสีด้วยอะทุกคน ข้างในมันน่าจะเป็นสีสีนะคะ อันนี้เนี่ยเบสซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท นี่ ชึบเอ้ยเห็นไหม โฟกัสโอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไง อันนี้เป็นราคาเซลล์แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเห็นตัวช็อปเขาเขียนว่าเซลล์กี่เปอร์เซ็นต์นะหมายถึงว่าสินค้าเคาน์เตอร์ปกติลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะไม่รวมสินค้าป้ายแดงตัวนี้นะคะ อันนี้คือเบสเรียกว่าสินค้าป้ายแดง เนี่ยมันจะมีความเป็น special ตรงนี้นะ เวลาคำนวณเงินน่ะก็ให้บวกราคาเต็มไปนะคะ ไม่ต้องเอาไปคูณสิบห้าหารร้อยอะไรแบบนี้นะ นี่ออกมาค่ะทุกคนเขาก็จะมีความเป็นสมุดเล่มสามเล่มแบบนี้สามไซส์เลยนะสามขนาดเลย อ๋อความจริงเบสชอบไซส์กลางที่สุดเลยนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นขนาดที่กำลังดี เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูอันเล็กที่สุดก่อนละกันนะคะ อันเล็กที่สุดก่อนละกัน อันเล็กนี่หน้าปกเขาก็จะมีความเป็นสีม่วง Kuromi นะ มี Kuromi ตรงนี้แล้วก็มีลายสามลายนะคะ ข้างหลัง เออ ข้างหลังยังสวยงามเลย เปิดออกมาชึบอันแรกเนี่ยเขาจะเป็นสมุดแบบไม่มีเส้นนะคะ เป็นลาย Kuromi เห็นไหมสองหน้า นั่นเนี่ยหน้านี้จะมีลายอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้นะคะ เราก็จะมีความเป็นลายบางๆเขียนว่า Kuromi ด้วย น่ารักจัง ลายเขาก็จะเหมือนกันทุกหน้าเลยนะคะ ความหนาสมุดก็พอประมาณอะไม่ได้หนาขนาดนั้นอะแต่เบสว่าเหมาะกับการจดบันทึกเล็กๆน้อยๆมากเลยค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นอันนี้บ้างเป็นเล่มกลางนะคะ เล่มกลาง เปิดออกมา เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเปิดขอดูรายละเอียดของหน้าปกก่อน หน้าปกเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นสีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็จะมีตัว Kuromi อยู่ตรงนี้ อันนี้น่ารัก ข้างหลังนี่เป็นสามลายเลย เขาใส่ใจรายละเอียดของตัวผลิตภัณฑ์อันนี้เนี่ยมากๆเลยนะคะ เท่าที่เบสสังเกตมา เปิดออกมาชุบเราจะพบว่าเล่มนี้เนี่ยเขาจะเป็นสมุดที่มีบรรทัดนะคะแบบนี้ ก็คือสามารถจดบันทึกลงไปได้เลย แล้วก็เนี่ยจะมีหัวใจ Kuromi อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลายจะอยู่ทางฝั่งนี้นะคะ ใครที่เคยอุดหนุนซื้อสมุด iPad ที่เบสขายสังเกตว่าการวางแบบของเบสเนี่ยเบสจะเอามาจากอ้างอิงมาจากสมุดซาริโอของแท้เลยนะคะ ที่เวลาเขาทำขายอะคือเบสอะซื้อสมุดซาริโอมาตั้งแต่ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วได้นะคะ น่าจะ สิบเอ็ด ปีที่แล้วได้ แล้วเบสก็จะดูทุกคอลเลกชันว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะวางลายลักษณะแบบไหนเบสก็พยายามจะทำสมุด iPad ของเบสอะให้วางลายแบบนั้นเลยโดยใช้สมุดเออโดยใช้ลายลิขสิทธิ์แท้นะคะ ใครสนใจเออขออนุญาตขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ใครสนใจสมุด iPad นะคะ เป็นไฟล์ดิจิตอลเนี่ย สามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ ไอ จี นะคะ คือเดี๋ยวเบสจะเอา ไอ จี ให้ดูกัน ชื่อว่า Best Best iPad Notebook นะคะ หรือว่าใน Shopee Best Best ชื่อเหมือนช่อง Best Best ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้คือร้านขายของของเบสใน ใน ไอ จี นะ แล้วก็ใน Shopee นะคะ ก็เป็นร้านที่ชื่อว่า Best Best เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ชื่อเหมือนกับช่องเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยมีสมุด iPad เยอะมากๆให้เลือกซื้อหลายลายเลยนะคะ อันนี้เป็นลายที่สอง ต่อไปค่ะ อันสุดท้ายเป็นเล่มที่ใหญ่ที่สุดเลย เล่มใหญ่ที่สุดเนี่ยก็ความจริงแล้วถ้าเทียบกับสมุดทั่วไปมันก็ยังดูเล็กอยู่นะคะ อันนี้นะ น่ารักมากเลย อันนี้น่าจะขนาดอะไรอะขนาด เอ สี่ พับครึ่งอะเขาเรียกว่าขนาดอะไร เอ ห้า ได้ปะ เอ สี่ พับครึ่งได้นะคะ เล่มนี้ ลายของเขาก็จะมีความเป็นสีสันฉูดฉาดนะคะ แล้วก็จะมีเจ้า Kuromi สามตัว ข้างหลังก็เช่นเดียวกันค่ะทุกคน เปิดดูลายข้างในกันเลย อุ้ยอันนี้ดี อันนี้มีเส้นบรรทัดด้วยนะคะ สามารถจดบันทึกได้แบบเป็นการเป็นงานมากๆเลย แล้วข้างบนเนี่ยก็มีลาย สีสันสดใส ข้างล่างก็เป็นลาย Kuromi มีหัวใจด้วย น่ารักมากเลย เบว่าคุ้มมากเลยนะคะ สามเล่ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เพราะปกติแล้วเนี่ยสมุดซาริโอเนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ยก็ เจ็ดสิบห้า บาท ปาเข้าไป เจ็ดสิบห้า บาทแล้วอะเออ แล้วอันนี้เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ถึง สาม เล่มเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็ไปดูได้นะคะที่ช็อปซาริโอเนาะ ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ไม่พูดผิดใช่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ไปดูได้เลย ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าเบสเนี่ยจะมารีวิวอะไรอีกค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย